อันนี้กล้องของคุณพี่ที่ดึงขึ้นจอใช่ไหม อายมากเพราะว่าสิวขึ้นที่คอเม็ดหนึ่งคนนี้ ต้องเดินหลบตลอด หน้าไม่ชัดเหรอแม่ เดี๋ยววันนี้จะไปเข้าฝันนะ โอ้โหกรีดกันใหญ่ โอ้โห หอมมาลาย ที่ชายรับมาจากเจ้า รับมาจากสาว ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ยต้นที่ไหนนะหอมหอม ขอบคุณครับแม่ขอบคุณขนมเปี๊ยะด้วยครับ ขอบคุณครับ อ๋อให้แหวนด้วยขอบคุณครับคุณแม่ครับ ขอบคุณครับมือเย็นเจี๊ยบเลยครับ ของสดครับแม่ ขอบคุณครับ อ่ะสนุกกันต่อครับที่ปลายเทียนกับพี่สาวครับนะฮะ เสียงตะโพนปาติ่งเทงขึ้นสาธุการพี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ การนำโชคครับแม่ครับครับ ขอบคุณครับขอบคุณดอกกุหลาบด้วยครับแม่ ขอบคุณครับ ได้เลยครับแม่ให้แหวนได้เลยครับทำไมมือแม่สั่นนั่นน่ะสิครับ ขอบคุณครับ อ๋อใจสั่นด้วยเหรอครับแม่ ขอเพลงกอดแก้จน มานะนามนขอกอดแก้จนสักหน่อยกอดแค่เพียงค่อยๆไม่ให้รอยกอดมี ขอบคุณครับมาจากอเมริกาบางนาใช่ไหมครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ได้ครับได้ครับ อาจารย์คุณแม่ ครับผมครับผม ขอบคุณครับต่อเลยจ้าหนุกหนานกันต่อนะจ๊ะ ครับผมขอบคุณครับ โอ้โห นี่ตั้งแต่เล่นมา 4-5 เพลงยังหาพ่อแม่ตัวเองไม่เจอเลยนะครับเนี่ย อ๋ออยู่นี่นะครับหาไม่เจอเมื่อกี้เจอคุณพี่เจอเขียวๆว่าพ่อตัวเองไม่ใช่ อ่ะตั้งใจทำงานลูกขอบคุณครับแม่ เฝ้ารักเฝ้ารอ พี่ทรงพี่ทรงอ๋อนอนหลับหรือยังเอาตอนแรก นอนหลับหรือยังร้อยช่างของพี่ ถ้าเจ้าหลับขอให้ฝันดีฝันถึงพี่นาที ละหน่อย ต่อแม่เขาเรียกต่ออ๋อเขาร้องเพลงต่ออ๋อ หากตื่นลืมตา จงรู้ว่าพี่มายืนคอยเปิดหน้าต่างออกมาสักหน่อยพี่จะพลอยชื่นใจชื่นใจ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผอ.ครับ ขอบคุณครับ มา แม่เป็นตำแหน่งใหม่ ได้ครับ ได้ครับขอบคุณครับแม่ผอ.นานๆครั้ง เอามาวิ่งให้ผอมไปเลย ขอบคุณครับ ระวังครับแม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ กล้องไหนจ๊ะกล้องไหน นี่แม่เขาจะให้เงินนี่อยู่ใกล้ โอเคครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ค่อยๆลงครับมา โบนี่ โบแม่เขาให้เงินนี่ เฮ้ยอย่ามายื่นงี้ไม่เอานะ อ๋อขอบคุณครับแม่ให้หนูแบงค์พันหนูก็ชื่นใจแล้วขอบคุณครับ ได้ครับได้ครับแม่ค่อยๆลงครับแม่ จ้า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  อะไร อ๋อโอเคครับ ครับผมสวยงามครับแม่ อ่ะ กล้องไหนจ้าขอกล้องนะจ้า แม่ใส่ทองเส้นโตเลยเนี่ย มองกล้องก่อนนะจ๊ะแม่จ๋า กล้องพี่คนนั้นจ้านั่นน่ะ3 2 1ครับ โอเคครับโอเคครับครับผมขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับจ้าจับมือได้เลยจ้า จ้าจับมือแต่ไม่รูดแหวนนะจ๊ะจ้าผมจ้า ขอบคุณครับ ครับครับ ขอบคุณครับ อ๋อได้ครับแม่ ขอบคุณครับ เก็บไว้ครับ เดี๋ยวเอาขึ้นหิ้งเลยครับแม่ได้ครับขอบคุณครับแม่ ได้ครับ ครับผมระวังร่วงบันไดกันนะจ๊ะขอบคุณครับแม่ครับ อกหักจากคาเฟ่ใครช่างกล้าทำแม่ อกหักจากคาเฟ่ ลืมแขกโต๊ะสี่แล้วหรือคนดีชื่อเก๋ นักร้องคาเฟ่ ที่เคยนั่งคุยคืนนั้น ขอบคุณครับ เซ็นไปแล้วไง อ๋อใครที่ฝากรูปฝากเคสมาให้พี่โบเซ็นตอนก่อนผมจะร้องมารับตรงนี้ด้วยนะครับเป็นรูปของใครนะ ครับผมฝากไปด้วยครับเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม ขอบคุณครับแม่ขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณครับแม่ระวังสายไฟนะครับขอบคุณครับ ครับผม วันนี้ได้คำตอบครับแม่ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้ยังรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้คำตอบ ขอบพระคุณครับ เพลงเร็วเพลงสุดท้าย เหลือเพลงช้าอยู่3เพลงครับ นะไม่จะเป็นสุดท้ายเพลงเร็วเพลงสุดท้ายคุณแม่จะได้นั่งพักกัน อะไรนะครับอ๋อได้ครับแม่สักครู่ครับ แม่มากล้องก่อนนะจ๊ะ ได้ครับขอบคุณครับ คนหัวใจโทรมเป็นลมหมดแรง คนชื่อแดงหลบลี้หนีหน้า เธอทิ้งพี่เลยไม่เคยคืนมาใช่ไหมลองงี้ใช่ไหมแม่ เอางี้นะโอเค คนหัวใจโทรมเป็นลมหมดแรง เพราะคนชื่อแดง หลบลี้หนีหน้า ขอบคุณครับเธอทิ้งพี่เลยไม่เคยคืนมาอยากรู้นักหนาไปร้ายหรือรุ่ง ขอบคุณครับนี่ อ๋อขอบคุณครับ มาทุกงานเลยน่ารักมากขอบคุณครับเก่งมาก เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จำได้คนท้ายเลยแม่ <laughs> ไอ้หนุ่มม.3จะไม่ทำให้น้องอายคน สาวรามอย่าได้กังวลที่จะสร้างตน ให้น้องภูมิใจ ขอบคุณครับ ครับผม อะไรนะแม่ รักบ้านเกิด พี่อะไรพี่อภออ่ะคุณแม่หนูรบกวนคุณแม่ใส่ฟิวเจอร์บอร์ดมาให้หนูหน่อย จูบมัดจำแล้วก็จำปาลืมต้นเมื่อกี้แว่วๆได้ครับสักครู่นะครับคุณแม่ครับ มือหน่วยว่างเอาจับมือต่อไปก่อนได้ไหม ขอบคุณครับหินน้ำโชคขอบคุณครับอ่ะวัยรุ่นมา สักครู่นะจ๊ะ ครับผมมา เพลงอะไรเพลงสุดท้ายนะจ๊ะ อย่าปล่อยให้เธอลอยคอ ลอยนวล
ยังลูก
แหมคุณแม่ไม่ได้เลยคนเยอะแยะอายเขา เอาจริงเหรอ
มีแฟนยัง
มีแต่แฟนคลับ
ถ้าคิดจะมีแฟนให้รุ่นนี้ลูก
โอ้โห นี่คุณแม่หนูต้องสวัสดีด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เอาไว้กินหมากเป็นเพื่อนแม่
อ๋อพี่หมากเป็นเพื่อนแม่
เวลาไปเล่นไพ่ตองก็ไม่ตีกัน
ได้กลับบ้านแล้วตอนนี้อยากกลับบ้าน ขอบคุณมากครับแม่ครับผมครับหนานขอเสียงตบมือหน่อยครับผมครับ วันนี้มา เมืองกรุงทั้งทีหนึ่งขอรับอะไรก่อนครับให้พูดต่อ ขอบคุณครับอ่านด้วยพิสมัย FC USA ครับก้มลำบากครับขอบคุณครับพี่ ต่อหยิบน้ำ ขอบพระคุณครับภูเก็ตครับเดินรวยปังๆครับผมได้จากรูปครับ10 รูปก็ได้ครับ โอเค ขอบคุณครับภูเก็ตครับ โอเคขอบคุณครับภูเก็ตครับ โอ้ชื่นใจ ขอบคุณครับ FC 3ขอบคุณครับมาถ่ายรูปกันจ้ะ ได้เลยครับแม่ตุ๋ยขอบคุณนะครับ FC 3ประธานกลุ่ม FC 3จ้ะ อ่ะคุณแม่พูดให้หนูเลยมา ขอบคุณครับคุณแม่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เสร็จแล้วจ้ะ ครับผมขอบคุณครับผมครับกอดได้เลยครับแม่พิชชี่ด้วยครับ ครับคุณครับ ครับครับผม ได้ครับ มีใครช่วยเราถือได้ไหมครับข้างหลัง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ได้ครับได้ครับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ มา